สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนปลูกผักอินทรีย์นะคะ วันนี้จะพามาดูแล ต่อจากการปลูกต้นหอมแบ่งคราวที่แล้วก็จะพามาดูแลว่าดูแลยังไงให้งามให้สวยให้เจริญเติบโตดีปราศจากโรคภัยให้ต้นแข็งแรงนะคะเอาก่อนอื่นขอยกป้ายก่อนกันแล้วกัน แคปหน้าจอเองนะคะ ชี้นำแต่ข้างล่างกันแล้วกันเบอร์โทรศัพท์ 0807527300 ยุพไลนะคะอันนี้ไลน์นะยุพไล2499พิมพ์ติดกันเลยค่ะถ้าใครเข้าไลน์ไม่เป็นก็โทรศัพท์มานะคะ ข้างหลัง ก็จะมีพวก EM เมล็ดทานตะวันเมล็ดผักชีเมล็ดผักบุ้งจีนกวางตุ้งดอกอันนี้ประเภทที่ เป็นเมล็ดผักที่งอกง่ายๆแล้วก็ที่มีเตรียมไว้เยอะๆแต่ถ้านอกเหนือจากนี้ก็โทรมาถามกันแล้วกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง วันนี้ป้ากิ๊กอยากให้ดู อยากให้ปลูกด้วยค่ะก็คือหอมแบ่ง บัวเลยตอนนี้ไม่ต้องปลูกนะคะปลูกยากแล้วก็เน่าตาย มาปลูกหอมแบ่งกันดีกว่าสวยๆงามๆแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เหมือนกับบัวเลยนั่นแหละแต่บัวเลยขยายพันธุ์ด้วยต้นอันนี้ขยายพันธุ์ด้วยหัวถ้าเราอยากจะเก็บหัวเราก็ปลูกห่างๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยอันนี้ปลูกไว้เก็บหัวได้ห่างๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็แตกกอเป็นกอใหญ่แล้วก็ลงหัว เราก็เลี้ยงไปจนเขาแก่ลงหัวใบเขาจะเริ่มเหี่ยวเริ่มแก่ตายเราก็ไม่ต้องรดน้ำปล่อยพักไว้พอเขายุบตัวเราก็ถอนมานะคะเอาไปผึ่งลมไว้ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ อันนี้คือลักษณะของหอมแบ่ง พูดแล้วก็พูดต่อกันไปเลยเดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องเลี้ยงดูกันว่าดูยังไง ใครสนใจนะคะ นี่ค่ะหอมแบ่ง เห็นอย่างนี้อย่าคิดว่าเยอะนะ 2-3 วันเดี๋ยวเกลี้ยงเลยค่ะ อันนี้ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะได้เยอะไหม ป้ากิ๊กเอาจุกออกให้แล้วดูสิเนี่ย นำไปปลูกโอ้โหไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะใส่กระถางเข้าไปเถอะโอ้เยอะมากเลยหลายร้อยหัวเลยค่ะครึ่งกิโล อยากได้ก็ทักเข้ามา ป้ากิ๊กตัดจุกออกให้แล้วดูจุกเขาส่งมานี่มันเปียกมาอย่างนี้เดี๋ยวจะเน่าค่ะแล้วที่เห็นเขียวๆนี่ก็คือใบเขาเริ่มจะงอกแล้วเห็นไหม พร้อมปลูกแล้วค่ะเอาไปถึงก็ตัดหัว ลงปลูกได้เลย เนี่ย ข้างในนี้จะเป็นเขียวๆแล้วนะคะเป็นลำต้นเขาแต่เห็นไม่ชัดเพราะว่าเขาเหลืองเหลืองอ่อนๆ เอาไปถึงก็ไปตัดปลูกได้เลยค่ะ หัวเล็กหัวน้อยหัวใหญ่ปลูกได้หมดจะก็เห็นเป็นเงาๆอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ประมาณสัก3 วันงอกนะคะแต่ของป้ากิ๊กนี่เก็บไว้นานแล้วจนจะฝ่อแล้ว ปลูกวันเดียว2 วันเขาก็งอกเพราะว่าเขาเตรียมจะ คือเตรียมเป็นต้นแล้วเนาะ ในหัวเขาจะฝ่อละ แต่ FC เอาอย่างนี้ไปดีกว่านะคะ ปลูกไม่หมดก็ให้ผึ่งไว้อย่างนี้นะ เอาใส่ตะกร้าผึ่งไว้อย่างนี้ไว้ในร่มนะคะไม่ต้องตากแดดนะ เอาไว้ในร่มไม่ให้ถูกแดดไม่ให้ถูกฝนก็จะเก็บได้นาน แต่นานขนาดไหนก็อยู่ที่สายพันธุ์อยู่ที่หัวเขา คือจากต้นตอที่เก็บมานะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเก็บนานจนเกินไปอย่าให้เกิน3 เดือน ปลูกให้หมดรีบปลูกแล้วก็ถอนกินปลูกถอนกินปลูกถอนกินถ้าส่วนหนึ่งอยากจะเก็บไว้ทำพันธุ์ก็ปลูกเก็บไว้ทำพันธุ์สัก 2-3 กระถางหรือว่า1แปลงก็ได้โอ้ได้เยอะมากเลยนะคะครึ่งกิโลป้ากิ๊กเอาจุกออกให้แล้วแล้วก็คัดหัวเน่าหัวเสียอะไรทิ้งให้หมดละ เนี่ย อันนี้คือเอาของดีๆไปเลย ไม่เยอะนะคะ 2-3 วันก็หมดแล้วใครอยากได้รีบทักเข้ามาด่วนๆเลยนะทีนี้มาดูการเลี้ยงดู
ราคาล่ะ เราถามนะ
เดี๋ยวก็ถามป้ากิ๊กก็แล้วกัน <coughs> ทักเข้ามาถามแล้วกัน วันนั้นสอนไปแล้วใช่ไหมคะดินที่พาปลูกยังเหลืออยู่เลยเนี่ย คุณลุงส่องสิ อันนี้คือส่วนผสมดินแต่บางคนเขาก็ไม่ได้จดไม่ได้จำป้ากิ๊กจะบอกอีกครั้งนะคะ
ดูที่คลิป
ส่วนผสมดินปลูกหน้าฝนปลูกแล้วไม่เน่า เจริญเติบโตดีระบายน้ำได้ดีก็คือแกลบดิบ2 ส่วน ขุยมะพร้าว1 ส่วน ดินอีกครึ่งส่วน ถ้าจะให้จำง่ายๆเอาถ้วยนี้มาสมมุติว่าเป็นส่วนเป็น1ถ้วยตวงเนาะ ตักแกลบดิบมา2ถ้วยตักขุยมะพร้าวมา1ถ้วยตักดินมาครึ่งถ้วยแค่นี้ละค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ต้องหมักแกลบก็ไม่ต้องหมักขุยมะพร้าวก็ไม่ต้องล้าง นะ แล้วมันจะไม่เน่าไหมมันจะตายมันจะงามไหมก็ดูของป้ากิ๊กกันละกันอันนี้ไม่ได้ล้างนะคะ แกลบดิบขุยมะพร้าวดินผสมให้เข้ากันกรอกใส่ถุง รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาหัวหอมของเรานี่แหละ นะคะ ใครจะแช่น้ำสัก1 คืนก็ได้ไม่แช่ก็ได้แล้วแต่ ถ้าอยากเห็นหน่อเร็วก็อาจจะตัดแล้วไปแช่น้ำแล้วห่อผ้าให้เขายอดโผล่ก่อนก็ได้นะอยากเห็นยอดห่อผ้าอาจจะ2 คืนเพราะว่าเป็นหอมไม่ได้ค้างปีเนาะอาจจะ2 คืน3 คืนก็แล้วแต่ให้สังเกตเอาเองเวลาห่อผ้าเสร็จเอาไปใส่ชามใส่อะไรไว้แล้วก็หาฝาปิด คืออบเขาอะ ถ้าไม่มีอะไรปิดห่อผ้าเสร็จก็เอาใส่ถุงพลาสติกนะคะแล้วก็ใส่ถุงก๊อบแก๊บเรานี่แหละแล้วก็มัดปากไว้แล้วก็เอาไปวางไว้ในร่มใส่ถ้วยใส่ชามทิ้งไว้ เปิดดูนะคะ ถ้าเขาโผล่ออกมาอย่างนี้เราก็นำมาปลูกแล้วก็จะเห็นอย่างนี้เลยค่ะ ออกมาสวยๆแล้วทีนี้วิธีดูแลรักษาเขาตอนนี้ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเพราะว่าป้ากิ๊กปลูกยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ถ้าปลูกได้7 วันขึ้นไปน่าจะสัก4 วัน สัก7วันขึ้นไปเราค่อยให้ปุ๋ยเขาโดยการจะใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ก็สะอาดดีนะคะ ปุ๋ยหมักอย่างเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปเติมให้เขา แล้วก็รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วการดูแลไม่ให้หนอนชอนใบนะคะ หนอนชอนใบนะ เขาจะเข้าทำลายแบบนี้ ใบจะเป็นด่างๆ จะเป็นด่างๆ ตัวหนอนจะกัดแล้วก็มุดเข้าไปอยู่ในเนี้ย ใบก็จะเหลือง ถ้าเข้าไปเยอะก็จะเหลืองทั้งต้นเลยนะคะ หนอนชอนใบ แต่อันนี้ต้นเล็กๆนี่ยังไม่ชอนยังไม่เข้า แต่ถ้าใบเขาอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้น ก็จะเกิดหนอนชอนใบ เพราะฉะนั้นวิธี รักษาวิธีดูแลไม่ใช่รักษา ดูแลไว้ก่อนที่หนอนจะขึ้นหนอนจะมา ให้ใส่น้ำส้มควันไม้ไป1ช้อนในฟอกกี้เนี่ยนะคะ1ช้อนโต๊ะเลย แล้วก็อาหารทางใบนี่ใส่ไปด้วย เพื่อให้ใบเขาแข็งแรงนะคะ ไม่หัก ให้ต้นเขาเขียวสวย อันนี้ก็ใส่ไป1ฝา เขย่าให้เข้ากันก่อนนะคะ ใครไม่ใช้ก็ได้ตัวนี้นะ ไม่ใช้ก็คือต้องให้รับแสงแดดเต็มวันเลยนะ ใบจะได้แข็งแรง แต่ช่วงนี้หน้าฝนแดดไม่ค่อยมีป้ากิ๊กก็เลยเอาตัวนี้ช่วย เพราะว่าแดดสาดส่องน้อย ใบจะได้แข็งแรง ใส่เข้าไปรวมกันอยู่ในนี้ อย่าลืมนะ น้ำส้มควันไม้1ช้อน อาหารทางใบ1ฝา แล้วก็พ่นให้เขา นะ3วันครั้งค่ะ อาทิตย์ละ2ครั้งไปเลยนะคะ พ่นตอนไหนพ่นตอนเย็นที่ไม่มีแสงแดดไม่มีฝน ฝนไม่ตก ถ้าฝนตกฝนจะชะล้างออกไปก็ไม่ได้ผลเนาะ ถ้าแดดก็ไม่ดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวใบจะไหม้ แล้วก็ปากใบไม่เปิดด้วยเวลามีแดด เนี่ยอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ต้นหอมสวยๆ ปลูกเยอะๆ เอาไปเลยครึ่งกิโลนี่ปลูกได้เต็มข้างบ้านข้างเมืองเลยค่ะ เป็นสิบสิบกระถางเลยนะคะ โอเค ทีนี้การดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ ทำตามที่ป้ากิ๊กบอก เดี๋ยวสักอีก1อาทิตย์จะเอามาพาอัปเดตให้ดูก็คือเอาไปเดินดูตามที่แปลงที่ก็ตั้งอยู่กันแล้วกัน ว่าจะสวยขนาดไหน ตอนนี้ก็เอาลงไว้เยอะเลย เพราะว่าหอมรุ่นเก่าของป้ากิ๊กเนี่ยป้ากิ๊กกลัวมันจะฝ่อเนาะ ก็ต้องรีบเอาลงให้หมด ตัวเองก็เอาไว้กินเนาะ บาง FC บางคนก็ต้องการแบบนี้ป้ากิ๊กก็จะเลี้ยงให้โตอีกสัก นี่แหละ อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะส่งได้แล้ว บางคนก็จะเอาแบบนี้ไปนะคะ ก็จะจำหน่ายในราคาย่อมเยาไม่แพง แต่ว่า <coughs> มันยากในการแพ็ค ต้องแพ็คอย่างดีแหละค่ะ ต้องเอาดินออกหน่อยนึง แล้วก็กดตรงนี้พันเทปให้ดี แล้วก็เอาลังพันอีกกันใบหักแล้วก็เรียงลงในลัง ยุ่งยากเหมือนกันนะ ในการห่อการแพ็คเสียเวลาเหนื่อย แต่ใจจริงก็อยากให้แบบนี้ไปปลูกเลยดีกว่านะคะ นะ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครกดติดตามแล้วก็ไม่ต้องกดอีก ไม่ต้องกดซ้ำครั้งเดียวพอค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ